ขึ้นมาตามแล้วก็มาเร่งเร่งแม่อ่ะ มันใช่หรอ ฮะ ตามแล้วก็เร่งเร่งแม่ เอาถือลงไป ถือลงไปเลย เดี๋ยวแม่มาดูตรงนี้ก่อนดิ แป๊บหนึ่ง อ่ะไป มีแต่แผนน่ะแผนเรื่องกินน่ะ ถือได้ไหม อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะได้อ่ะได้ลงไปโอ้ย ค่อยๆเดินนะ โอ้โห ข้างล่างฝนตกด้วย ไม่ต้องไปไม่ต้อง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  ไปเลย เอาขนมมาขนมมา เร่งแม่ป่วยแม่ น่ะน่ะมานี่เลย ปวดอื้อก็ไปอื้อเฉยๆอย่ามันกระโจนใส่แม่นะ อย่าพาเพลิน อย่านะ อยู่นิ่งๆไปเลย โอ้โห ทำเศษขนมหกเกลื่อนห้องเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามาดิ เข้ามาหาป๊าดิ ไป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 พอพอโอ้โห ไปเลย เออ ทีหลังอย่าซ่ารู้เปล่า มาจะเปิดแอร์ให้ ทำไรนอนเล่นตุ๊กตาพี่ไม้เหรอ เหรอนี่ไงพี่ไม้ดูซะกลัวจ่อยจะไม่เล่นนะจ่อยเล่นอยู่ แต่ยังไม่ขาดนะยังไม่ขาด อาจ่อยเล่นไปก่อนนะแม่ขอลงไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะเดี๋ยวจะขึ้นมาหาต้องบอกว่าข้าวบ่าย ข้าวบ่ายสอง อ่ะนอนไปก่อนเดี๋ยวแม่มานะแม่ขอกินข้าวก่อน